โดยช่วงแรกจะเป็นการวอร์มอัพ อบอุ่นร่างกาย เป็นการเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อ ซึ่งประกอบไปด้วย 6 ท่าดังนี้ ท่าที่ 1 เดินย่ำเท้าอยู่กับที่ เริ่มด้วยการยืนตรงมือจับเก้าอี้เพื่อความมั่นคง จากนั้นเดินย่ำเท้าอยู่กับที่เป็นเวลา 1 นาที หากรู้สึกมั่นคงให้ปล่อยมือจากเก้าอี้ และแกว่งแขนตามจังหวะการเดิน ท่าที่ 2 ยืนตรงกางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือวางข้างลำตัว หรือหากรู้สึกไม่มั่นคงสามารถจับเก้าอี้ได้ หมุนศีรษะไปทางด้านขวาช้าๆ โดยที่ไม่ยกไหล่ขึ้น ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นหมุนศีรษะกลับมาตรงตำแหน่งเดิม หมุนศีรษะไปทางด้านซ้ายต่อ กลับมาที่ตำแหน่งเดิม ไปกลับซ้ายขวานับ 1 ทำซ้ำ 5 รอบ ต่อไปท่าที่ 3 ยืนตรงกางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือวางข้างลำตัว หรือจับเก้าอี้เพื่อความมั่นคง ใช้นิ้ว 2 นิ้ววางบนคาง ค่อยๆดันคางไปด้านหลัง จนรู้สึกตึงบริเวณต้นคอด้านหลัง โดยที่ศีรษะอยู่กับที่ ค้างไว้ 3 วินาที กลับมาที่เดิม ทำซ้ำ 5 รอบ 4. ท่าแอ่นหลัง ยืนตรงกางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือวางบริเวณสะโพกทั้งสองข้าง ค่อยๆแอ่นหลังไปด้านหลังจนรู้สึกตึง โดยที่ตามองตรง ไม่แหงนหน้ามองขึ้นเพดาน ไม่ล็อกหัวเข่า ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ทำซ้ำ 5 รอบ ท่าที่ 5 ยืดลำตัวด้านข้าง ยืนตรงกางขาประมาณช่วงหัวไหล่ แขนทั้งสองข้างไขว้กันกอดอก โดยจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อน ค่อยๆหมุนบิดลำตัวส่วนบนไปทางด้านข้าง โดยที่ไม่หมุนสะโพก ศีรษะมองตรง ไม่ล็อกหัวเข่า ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นกลับมาที่ตำแหน่งเดิม หมุนไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ 3 วินาที กลับมาที่ตำแหน่งเดิม ไปกลับซ้ายขวานับ 1 ทำซ้ำ 5 รอบ ท่าที่ 6 ท่ายืดขาส่วนล่าง เริ่มจากการนั่งพิงเก้าอี้ เหยียดขาและหัวเข่าข้างขวาขึ้น พร้อมทั้งกระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นค่อยๆผ่อนปลายเท้าลง ทำซ้ำ 5 รอบ แล้วจึงเปลี่ยนไปทำในข้างซ้ายอีก 5 รอบ ช่วงที่ 2 จะเป็นช่วงบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขา และความแข็งแรงของข้อต่อ โดยจะให้ใส่ถุงทราย หรือว่าถ่วงน้ำหนัก 0.5 กิโลกรัมทั้งสองข้าง สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ตามความเหมาะสม โดยจะให้ทำท่าละ 10 ครั้งต่อเซต ทำทั้งหมด 3 เซต ขณะทำจะให้จับเก้าอี้เสมอเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัย ถ้าหากว่าท่านมีการทรงตัวที่ดี อาจจะไม่ต้องจับเก้าอี้ขณะที่ออกกำลังกายก็ได้ เริ่มจากท่าที่ 1 เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขา เริ่มจากการนั่งพิงเก้าอี้ หลังตรง เหยียดขาและหัวเข่าข้างขวาขึ้น พร้อมทั้งกระดกข้อเท้าค้างไว้ 3 วินาที ค่อยๆผ่อนปลายเท้าลง ทำซ้ำ 5 รอบ แล้วจึงเปลี่ยนไปทำในข้างซ้ายอีก 5 รอบ ท่าต่อไปเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง โดยจะยืนตรงกางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือวางจับเก้าอี้เพื่อความมั่นคง เริ่มจากข้างขวา งอเข่าขวาไปทางด้านหลัง ค้างไว้ 3 วินาที ค่อยๆผ่อนปลายเท้าลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ทำซ้ำ 5 รอบ แล้วจึงเปลี่ยนไปทำในข้างซ้ายอีก 5 รอบ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้าง โดยจะยืนตรง กางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือจับเก้าอี้เพื่อความมั่นคง ค่อยๆกางขาออกด้านข้าง โดยจะพยายามไม่ให้ลำตัวเอียง ค้างไว้ประมาณ 3 วินาที ค่อยๆผ่อนปลายเท้าลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ทำซ้ำ 5 รอบ จากนั้นจึงเปลี่ยนไปทำอีกข้างอีก 5 รอบ 4. ท่างอเข่า โดยจะยืนตรง กางขาประมาณช่วงหัวไหล่ มือจับเก้าอี้ไว้เพื่อความมั่นคง งอเข่าลง ค่อยๆหย่อนก้นไปทางด้านหลัง เหมือนกำลังนั่งเก้าอี้ โดยที่หัวเข่าไม่เลยต่อปลายเท้า จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ทำซ้ำ 5 รอบ ในช่วงสุดท้ายจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อภายหลังการออกกำลังกาย เพื่อช่วยให้ไม่เกิดการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อจากการฝึก ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง เริ่มด้วยการนั่งหลังตรงบนเก้าอี้ โดยจะเหยียดขาข้างหนึ่งไปด้านหน้า ขาและเข่าเหยียดตรง ส้นเท้าวางแนบไว้กับพื้น จากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้น กระดกค้างไว้ 10-15 วินาที เมื่อครบเวลาให้เปลี่ยนข้างและทำซ้ำ ต่อไปจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขา โดยจะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลัง นั่งบนเก้าอี้เหยียดหลังให้ตรง จากนั้นเหยียดขาข้างหนึ่งไปทางด้านหน้า เข่าเหยียดตรง วางมือทั้งสองข้างไว้บนต้นขาด้านตรงข้าม จากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านหน้า พร้อมกับยืดหลังให้ตรง ทำค้างไว้ 10-15 วินาที เมื่อครบเวลาให้เปลี่ยนข้างและทำซ้ำ